สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการสอน เรื่องการหาผลบวกผลต่างผลคูณแล้วก็ผลหารของกรณนะคะ ก็คือหลังจากคลิปที่แล้วที่เราเรียนกันเรื่องรากที่ n ใช่ไหมมันก็จะ ถ้าเราเข้าใจตรงนั้นแล้วเนี่ยเรื่องการหาผลบวกผลต่างผลคูณผลหารที่เราจะเรียนในวันนี้เนี่ยก็คือง่ายมาก เราไปดูกันเลย เริ่มต้นเรามาดูวิธีการหาผลบวกผลต่างกันก่อนเขาบอกว่า กรณจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อกรณมีอันดับเดียวกันและจำนวนที่อยู่ใต้กรณเป็นจำนวนเดียวกัน มีสองข้อนะ ข้อที่หนึ่ง กรณต้องมีอันดับเดียวกันก่อนหมายถึง อย่างเช่นรากที่สองเหมือนกันหรือว่าเป็นรากที่สามเหมือนกันรากที่สี่เหมือนกัน ข้อสองก็คือจำนวนที่อยู่ใต้กรณต้องเป็นจำนวนเดียวกันมาดูตัวอย่างกันอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง 3 รูท 2บวก4 รูท 2แบบนี้ รูท 2ตรงนี้ก็คืออะไรเอ่ยก็คือรากที่สองใช่ไหมและจำนวนที่อยู่ใต้กรณก็คือเลขสองเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถบวกกันได้ก็คือเราจะบวกกันโดยการนำตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายกรณเนี่ยมาบวกกันเพราะฉะนั้นจากข้อหนึ่งก็จะได้เป็น3บวก4 รูท 2เท่ากับ7 รูท 2นั่นเอง ต่อไปข้อสอง อันนี้ รูท18บวกรากที่สามของ128แล้วก็ลบด้วยรากที่สามของ54ข้อนี้เห็นชัดๆเลยว่าตัวแรกรูท18มันคือรากที่สองใช่ไหมแปลว่าตัวเนี้ยไม่มีสิทธิ์ที่จะบวกลบกับสองตัวหลังได้แต่ว่าสองตัวหลังเนี่ย มันเป็นรากที่สามเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราลองจัดรูปมันดูก่อนว่าสามารถ ทำให้จำนวนที่อยู่ใต้กรณเนี่ยเป็นจำนวนเดียวกันได้หรือเปล่า มาดู อย่าง128เอา2หารได้64เอา2หารได้32 2หารได้16 2หารได้8 2หารได้4 2หารได้2แปลว่า รากที่สามของ128ก็คือ4ถูกไหมอันนี้มี2ดึงออกมาได้2ตัวก็เป็น4รูท4รากที่สามของ2ก็จะเป็น18นี่เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ อะไรได้18มันเป็นรากที่สองก็จะเขียนได้เป็น3รูท 2บวกกับ4รากที่สามของ2ลบด้วย54แล้วก็มาหา เขียนตรงนี้แล้วกัน54เอา2หารได้27เอา3หารได้9 3หารได้3อันนี้มันเป็นรากที่3เหมือนกัน3ตัวดึงออกมาได้1ตัวเพราะฉะนั้นรากที่3ของ54มันก็คือรากที่3ของ3รากที่3ของ2นั่นเอง ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า2ตัวหลังเนี้ย มันเป็นรากที่3เหมือนกันแล้วก็จำนวนที่อยู่ใต้กรณก็คือ2เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันสามารถบวกลบกันได้ก็จะได้เป็น4ลบ3รากที่3ของ2ซึ่งก็จะเท่ากับข้อนี้จะเป็น3รูท2บวกกับ4ลบ3ก็คือ1นั่นเอง1เราก็จะไม่ได้เขียนตัวเลข1ไว้ข้างหน้าเขียนแค่รากที่3ของ2ก็พอเพราะว่า ถือว่าอันนี้ก็เข้าใจตรงกันว่ามันก็คือมีเลข1อยู่ข้างหน้าแล้ว ต่อไปข้อ3อันนี้มันติดวงเล็บอยู่ใช่ไหมเราก็เปิดวงเล็บให้มันก่อน รูท72ลบ3รูท5บวก3รูท20แล้วก็บวกกับรูท50เราลองมาหาดู ว่า สามารถเอามาบวกลบกันได้ไหมแต่ว่าจากที่ดูเนี่ยมันเป็น รากที่2เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ ตัวแรก72เราเอาแม่2หารได้36เอาแม่2หารได้18 2หารได้9ได้แบบนี้ แปลว่ารูท72ของเรามันก็คือ อันนี้3เหมือนกัน1ตัว2เหมือนกัน1ตัวเป็น6รูท2ลบกับ3รูท5บวกกับรูท3รูท20เราก็เอา2รูทแปลว่ารูท20ของเราเนี่ยมันคือ2รูท5ถูกไหม ทีนี้มันมีเลข3คูณอยู่ด้านหน้า เราก็จะเอา3ไปคูณกับรูท20ก็คือ3คูณกับ2รูท5ดังนั้นเราก็ตัวเลขข้างหน้าตรงนี้มาคูณกันเป็น6รูท5นั่นเอง บวกกับรูท50เราก็หา เอาแม่5หาร เพราะฉะนั้นรูท50ของเราก็คือ5รูท2แปลว่ามีอะไรที่บวกกันได้บ้างก็จะมี6รูท2บวกกับ5รูท2ได้1คู่แล้วก็ลบ3รูท5บวกกับ6รูท5ได้ เพราะฉะนั้นเราคิดทีละคู่6รูท2บวก5รูท2เป็น11รูท2ต่อไปลบ3รูท5บวก6รูท5ได้3รูท5เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า11รูท2บวก3รูท5นั่นเอง ต่อไปทฤษฎีบทที่4กับทฤษฎีบทที่5เขาบอกว่า อันนี้สอนไปแล้วแหละในคาบที่แล้วเรื่องการคูณ ของรากที่ n เป็นสมบัตินี่แหละเขาบอกว่าให้ x y เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1 x และ y มีรากที่ n จะได้ว่ารากที่ n ของ x คูณรากที่ n ของ y เท่ากับรากที่ n ของ x y หมายความว่าในกรณีที่คูณกันใช่ไหมแค่เป็นรากที่เป็นจำนวนเดียวกันเนี่ย เราก็สามารถเอามาคูณกันได้แล้ว ก็คือเราจับมันมาอยู่ในบ้านเดียวกันได้เลย ที่บทที่ 5 ก็เหมือนกัน ก็คือ การหารใช่ไหมอันนี้เราก็ต้องดูนิดนึงว่าตัวส่วนของเราเนี่ยต้องไม่เป็นศูนย์แค่นั้นเลย ก็คือรากที่ n เหมือนกัน เราก็จับมาหารกันเอามาไว้ในบ้านเดียวกันได้เลย อ่ะมาดูตัวอย่าง ข้อที่ 1รากที่ 3ของ 2คูณกับรากที่ 3ของ 3อ่ะ อันนี้ รากที่ 3เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถคูณกันได้ เราก็จับมันมาไว้ในบ้านเดียวกันเป็นรากที่2รากที่ 3ของ 2คูณ 3เท่ากับรากที่ 3ของ 6นั่นเอง ต่อไปข้อ 2รากที่ 3ของลบ2คูณกับรากที่ 3ของ 3ก็จะเท่ากับ รากที่ 3ของลบ2คูณกับ 3เท่ากับ รากที่ 3ของลบ6นั่นเองอ๋อแล้วก็เนื้อหาของคาบที่แล้วลืมบอกไปเรื่องหนึ่งก็คือ ในกรณีที่ รากเป็นจำนวนคี่เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวด้านในเป็นลบเราสามารถดึงลบออกมาได้เลยออกมาไว้ข้างนอกได้เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นลบของรากที่ 3ของ 6แบบนี้โอเคนะ ต่อไปข้อ 3รากที่ 3ของ 72ส่วนด้วยรากที่ 3ของ 6อันนี้หารกันใช่ไหมเราก็เอา มาไว้ในบ้านเดียวกันได้เลยเพราะว่าเป็นรากที่ 3เหมือนกันแล้ว6ตัด72ได้12เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบรากที่ 3ของ 12แบบนี้ ต่อไปข้อ 4อันนี้ 3 รูท 5คูณอยู่กับ วงเล็บนี้ เพราะฉะนั้น3 รูท 5เนี่ยเราต้อง กระจายเข้าไปทั้ง2ตัวในวงเล็บก็จะได้เป็น3 รูท 5คูณกับรูท 5แล้วก็ลบกับ3 รูท 5คูณกับ3 รูท 2ตัวแรก3 รูท 5คูณรูท 5มันก็คือ อะไรอ่ะ3 รูท 5คูณ 5แบบนี้ลบด้วยตัวหลัง3 รูท 5คูณ3 รูท 2กรณีที่คูณกันเราก็เอาตัวที่อยู่หน้ารูทมาคูณกันเหมือนกันก็จะได้เป็น9 รูท 5คูณ 2แบบนี้ซึ่งมันก็จะเท่ากับตัวนี้2ตัวเหมือนกันข้างในเครื่องหมายกรณใช่ไหมรากที่2เราก็ดึงออกมาข้างนอกได้1ตัวกลายเป็น5เพราะฉะนั้นมันก็เป็น3คูณกับ5เท่ากับ15ลบด้วย9รูท 10นั่นเอง ต่อไปข้อ 5 3รูท3บวกรูท2คูณกับรูท3ลบรูท2อันนี้ในกรณีที่เราไม่รู้สูตรนะ ในกรณีที่เราไม่รู้สูตรเราต้องกระจาย ตัวหน้าของวงเล็บหน้าไปคูณกับทั้งสองตัวในวงเล็บหลัง และกระจายตัวหลังของวงเล็บหน้าไปคูณกับทั้งสองตัวของวงเล็บหลัง แต่ในกรณีที่ถ้าเรารู้สูตรแล้วเราก็จะ ได้เข้าสูตรได้เลย ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง จริงๆแนะนำไม่ใช้สูตร แนะนำให้จำสูตรให้ได้ เพื่อมันจะได้ง่ายกว่า เนี่ยเราเห็นแบบนี้ หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ตัวหน้าของเราก็คือรูทสามตัวหลังของเราคือรูทสองเราก็เข้าสูตรได้เลยเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ก็จะได้เป็นรูทสามกำลังสองลบกับรูทสองกำลังสองแล้วรูทสามกำลังสองของเราก็คือรูทสามคูณสามเหมือนกันสองตัวดึงออกมาได้หนึ่งตัวเท่ากับสามลบสองนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบหนึ่งนั่นเอง ทีนี้วันนี้เรามีแบบฝึกทักษะที่เก้า แบบฝึกทักษะที่เก้า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเฉลยแค่10ข้อ มีทั้งหมด อันนี้มีทั้งหมด15ข้อ เดี๋ยวจะเฉลยแค่10ข้อ แล้วก็อีก5ข้อเนี่ยมีคลิปที่เป็นเฉลยเอาไว้แล้ว โอเคนะ มาดูกัน สำหรับข้อที่1รูท12บวกรูท27ลบรูท3เจอแบบนี้เราก็ คิดทีละตัวรูท12ของเรามันก็มาจากอะไร2คูณ2คูณ3ถูกไหมใครที่ไม่รู้เราก็ไปหารสั้นแยกตัวประกอบก่อน ต่อไปรูท27ของเราก็คือรูท3คูณ3คูณ3ลบด้วยรูท3จากนั้นเหมือนกัน2ตัวดึงออกมาข้างนอกได้1ตัว เพราะฉะนั้นตัวหน้าของเราก็จะเป็น2รูท3บวกกับ3รูท3แล้วก็ลบด้วยรูท3แบบนี้ ทีนี้การจะบวกลบกันขั้นแรกต้องดูว่าอันดับของกรณเหมือนกันหรือยัง อันนี้ก็เป็นอันดับ2หมดเลยถูกไหมเหมือนกันแล้ว และจำนวนข้างในเครื่องหมายกรณเหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นสามารถนำตัวเลขด้านหน้ามาบวกลบกันได้ ก็จะเป็น2บวก3ลบ1รูท3เท่ากับ4รูท3นั่นเอง ต่อไปข้อ2อันนี้5รูท20รูท20ครูก็รู้ว่ามันคือ2คูณ2คูณ5บวกด้วย2รูท45รูท45ครูก็รู้ว่ามันคือ3คูณ3คูณ5และลบด้วยรูท80รูท80ครูแยกตัวประกอบมาแล้วได้เป็น2กำลัง4คูณกับ5แบบนี้ เหมือนกัน2ตัวดึงออกมาข้างนอกได้1ตัว อันนี้ดึงออกมา อันนี้ดึงออกมาคูณกับตัวด้านหน้าก็จะเป็น5 5คูณกับ2เป็น10 รูท5บวกด้วยอันนี้2คูณกับ3เป็น6รูท5และลบด้วยอันนี้เหมือนกัน2ตัวใช่ไหมอันนี้กำลัง4เหมือนกัน2ตัวดึงออกมาได้1ตัวกลายเป็น4รูท5เพราะฉะนั้นอันนี้รูท5รูท5รูท5เหมือนกันจะได้เป็น10บวก6ลบ4รูท5ซึ่งมีค่าเท่ากับ12รูท5นั่นเองอ่ะง่ายๆเลย ต่อไปข้อ3รากที่3ของ128ลบด้วยรากที่3ของ54บวกกับรากที่2ของ18เห็นชัดๆว่า2ตัวเนี้ยมีโอกาสที่จะบวกลบกันได้แต่ไม่มีโอกาสที่จะบวกลบกับตัวนี้เพราะอะไรเพราะนี้มันเป็นรากที่2อ่ะ ผิดแล้วไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาคิดคู่หน้าก่อน128เนี่ยครูดูว่ามันมาจาก รากที่3ของ4กำลัง3คูณกับ2อ่ะ หรือมันก็คือ2กำลัง7นั่นแหละมันคือ2กำลัง7แต่ว่า ครูสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ4เนี่ยมันก็คือ2กำลัง2ใช่ป่ะทั้งหมดกำลัง3เป็น2กำลัง6แล้วก็คูณกับตัวนี้ก็คือ2กำลัง7อ่ะแต่นี้มันรากที่3เนี่ยครูก็เลยเขียนให้มันอยู่ในรูปของ4กำลัง3ไปเลย ลบด้วย รากที่3ของ54อ่ะรากที่3ของ54มันก็คือ3กำลัง3คูณด้วย2แบบนี้ บวกกับ รูท18ก็คือ3คูณ3คูณ2เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกัน3ตัวดึงออกมาข้างหน้าได้1ตัวเป็น4รูท4รากที่3ของ2ลบกับอันนี้เหมือนกัน3ตัวดึงออกมาข้างหน้าได้1ตัวเป็น3รากที่3ของ2และบวกด้วย อันนี้รากที่2นะ เหมือนกัน2ตัวดึงออกมา1ตัวเป็น3รูท2เพราะฉะนั้นตัวที่บวกลบกันได้แล้วก็มาคิดก็เป็น4ลบ3รากที่3ของ2ส่วน3รูท2เราก็ติดไว้เฉยๆเป็น4ลบ3ได้1เพราะฉะนั้นเราไม่เขียนเลข1เอาไว้ คำตอบก็คือรากที่3ของ2บวกด้วย3รูท2อ่ะ ต่อไป ข้อที่4รากที่4ของ162อันนี้ครูรู้ว่า162มันมาจาก3กำลัง4คูณด้วย2ใครไม่รู้ลองไปแยกตัวประกอบด้วยวิธีการหารสั้นดูก่อนก็ได้ บวกกับรากที่4ของ32รากที่4ของ32ครูรู้ว่า32มาจาก2กำลัง5ครูเขียนไว้ ลบกับรากที่4ของ2อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกัน4ตัวดึงออกมาข้างหน้าได้1ตัวเป็น3รากที่4ของ2บวกกับอันนี้เหมือนกัน4ตัวดึงออกมาข้างหน้าได้1ตัวข้างในเหลือ1ตัวเป็น2รากที่4ของ2ลบกับ รากที่4ของ2สังเกตอันนี้รากที่4 รากที่สี่เหมือนกัน และตัวข้างในเครื่องหมายกลก็เป็นสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสามารถนำตัวเลขด้านหน้ามาบวกลบกันได้เป็นสามบวกสองลบหนึ่ง รากที่สี่ของสอง อ่ะ อันนี้ไม่มีตัวเลขแต่อย่าลืมว่ามันก็คือหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้สามบวกสองลบหนึ่งเท่ากับสี่รากที่สี่ของสอง ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้า อันนี้ รูทแปดสามรูทแปดมันก็คือ สองคูณกันทั้งหมดสามครั้ง อ่ะ ลบด้วยสี่รูท18รูท18ก็คือสองคูณสามคูณสามลบด้วยเจ็ดรูทสองแบบนี้ อ่ะ เหมือนกันสองตัวดึงออกมาข้างหน้าได้หนึ่งตัว ก็จะเป็น สามคูณสองเป็นหกรูทสองลบกับอันนี้ดึงออกมาได้เป็นสี่คูณสามเป็น12รูทสองแล้วก็ลบกับเจ็ดรูทสอง เพราะฉะนั้นตัวหน้าเอามาบวกลบกันเป็นหกลบ12ลบเจ็ดรูทสอง หกลบ12ลบเจ็ดรูทสองใครคิดไม่เป็นคิดทีละคู่หกลบ12ได้ลบหก อ่ะ ดูเครื่องหมายตามตัวที่มาก ก็คือหน้าเครื่องหมายตัวที่มากก็คือตัวเลขที่เลข12ใช่ไหมตัวหน้าเลข12ก็คือลบ เพราะฉะนั้นคำตอบก็เป็นลบ อันนี้ได้ลบหกและไปลบกับเจ็ดคำตอบต้องเป็นลบแน่ๆลบหกลบเจ็ดเป็นลบ13นั่นเอง ลบ13รูทสองแบบนี้อ่ะ ต่อไปข้อหก ห้ารากที่สามของสี่อันนี้ มันก็ คิด ไม่สามารถเขียน แยกอะไรอีกไม่ได้แล้ว เพราะว่าสี่มันก็คือสองคูณสองมันก็เหมือนกันแค่สองตัวใช่ป่ะแต่นี้มันรากที่สามเพราะฉะนั้นก็ติดไว้เฉยๆอ่ะ บวกด้วย สองรากที่สามของ32แล้ว32ครูก็รู้ว่ามันคือสองยกกำลังห้านั่นเองอ่ะ ลบกับรากที่สามของ108 108ครูรู้ว่ามันมาจากสามยกกำลังสามคูณด้วยสี่ ใครไม่รู้อย่าลืมไปแยกก่อน ไปแยกด้วยการ หารสั้นก่อนอ่ะ ทีนี้ตัวหน้าของตัวแรกของเราก็จะเป็นห้ารากที่สามของสี่บวกกับอันนี้ สองกำลังห้าใช่ป่ะเหมือนกันสามตัวดึงออกมาได้หนึ่งตัวเป็นสองคูณสองเป็นสี่ข้างในเหลือสองอีกสองตัวเป็นสี่นั่นเองลบกับอันนี้ อันนี้สามกำลังสามก็ดึงออกมาไป เป็นหนึ่งตัวเป็นสามรากที่สามของสี่ อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นรากที่สามของสี่หมดแล้ว เราก็นำมาบวกลบกันได้เป็นห้าบวกสี่ ลบสาม รากที่สามของสี่เท่ากับห้าบวกสี่เป็นเก้าลบสามเป็นหกรากที่สามของสี่นั่นเอง ข้อ7 รูท45ลบรูท20ลบรูท5อันนี้รูท45ของเราครูรู้ว่ามันคือ3คูณ3คูณ5ลบกับรูท20ครูรู้ว่ามันคือ2คูณ2คูณ5และลบด้วยรูท5แบบนี้ เหมือนกัน2ตัวดึงออกมาได้1ตัวเป็น3รูท5ลบกับอันนี้เหมือนกัน2ตัวดึงออกมาได้1ตัวเป็น2รูท5และลบรูท5ได้เป็น3ลบ2ลบ1รูท5อันนี้3ลบ2ลบ1มันก็คือ0ถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็คือ0คูณอยู่กับรูท5แบบเนี้ย0คูณอะไรก็ได้0เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ0เลย0ต่อไปข้อ8รูท48บวก2รูท27ลบรูท3อันนี้รูท48ครูก็รู้ว่ามันคือ4คูณ4คูณ3บวกกับ2รูท27รูท27มันก็คือ3คูณ3คูณ3ลบด้วยรูท3เหมือนกัน2ตัวดึงออกมาข้างนอกได้1ตัวเป็น4รูท3บวกกับอันนี้ เหมือนกัน2ตัวดึงออกมาคูณกับ2เป็น6รูท3แล้วก็ลบด้วยรูท3 4บวก6ลบ1อันนี้มันรูท3เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอามาบวกกันได้ เป็น9รูท3นั่นเอง ต่อไป ข้อที่9อันนี้เป็นคูณและรูท45คูณกับรูท20รูท45ครูก็รู้ว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยพอคูณเนี่ยมันรากที่2เหมือนกันใช่ป่ะ มันก็สามารถจับมาอยู่ในบ้านเดียวกันได้เลยแต่ทีเนี้ยในกรณีเนี้ยถ้าเอาจริงๆก็สามารถแบบนี้ได้เลยแหละแต่ว่าทีนี้ครูขอแยกตัวประกอบนิดนึงเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะดึงออกมาได้อีก ก็จะเป็น45มันก็คือ3คูณ3คูณ5คูณกับ20 20ก็คือ2คูณ2คูณ5เพราะฉะนั้นเหมือนกัน2ตัวใช่ป่ะเราก็ดึงออกมาได้ ข้างนอกได้อย่างละ1ตัวเป็น3คูณ5คูณ2ก็คือ30นั่นเอง ต่อไปข้อ10ข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปแยกให้อีก5ข้อ เพราะข้อ15เนี่ยมันจะเยอะหน่อย อันนี้รากที่3เหมือนกันหมดเลยสามารถนำมาคูณหารกันได้ก็จะเป็น รากที่3ของ27คูณ9ส่วน3รากเดียวกันเราก็จับมาไว้ในบ้านเดียวกันได้เลยจากนั้น3เราก็ตัดกับ27เป็น3 9 27มันก็คือรากที่3ของ9คูณ9แล้ว9ครูก็แยกได้เป็น3คูณ3แบบนี้ เพราะฉะนั้นเหมือนกัน3ตัวดึงออกมาข้างหน้าได้1ตัวเป็น3รากที่3ของ3แบบนี้ แค่นี้เอง จบแล้วสำหรับใครที่มีข้อสงสัยดูคลิปแล้วก็ยังไม่เข้าใจตามไม่ทันสามารถทักมาถามได้นะคะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ